สวัสดีค่ะ บ้านยายแล้มอยากทำ มื้อนี้สิอ่อมรังไข่เด้อค่ะ รังไข่ก็คือรังไข่ไก่ที่มันอยู่ในท้องอะค่ะ นี่เด้อค่ะ เครื่องปรุงของยายแล้มก็สิมีน้ำปลา ปลาแดก ผงชูรส ข้าวเบียร์ นี่ผักคือที่เตรียมไว้เด้อค่ะ ใส่ผักชีลาว แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ว่าแล้วยายแล้มก็สิพาไปตำเครื่องมันเด้อค่ะ เครื่องที่สิเฮ็ดแกงอ่อมค่ะ นี่เครื่องมันที่สิตำเด้อค่ะ มีพริก มีตะไคร้ มีกระเทียม มีหอมแดง ว่าแล้วก็ตำกันเลยค่ะ เครื่องของมันเฮาก็สิใส่ใบบักกูดนำเด้อค่ะ ตอนนี้เอาหอมหัวแดงลงไปตำตามหลังค่ะ เพราะว่าหอมหัวแดงนี่มันสิกระเด็นกระดอนกระดองกระแดงอะค่ะ ท่านผู้ชม เฮาสิมาคั่วพริก คั่วหอมกระเทียมที่เฮาโขลกรวมกันเด้อค่ะ เครื่องเทศนะคะ มีตะไคร้พร้อม โขลกรวมกันให้หยาบๆ แน่ ให้มันหอม เห็นบ่ค่ะ มันเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิเอารังไข่ที่เฮาเตรียมไว้มาลงเด้อจ้า เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เฮาก็เอารังไข่ลงไปแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ เราทำงี้กลัวไข่แตกนะคะท่านผู้ชม เราก็จะเกลี่ยค่อยๆ ก่อน เพื่อที่จะให้ไข่เขาสุกก่อนนะคะ เฮาย้านไข่มันแตกหั้นแหมค่ะ ต้องเกลี่ยค่อยๆ ก่อน เห็นบ่ค่ะ ถ้าเฮาโดนแฮงแน่มันก็สิแตกเปาะออกมา มันสิบ่งามค่ะ ทิ้งโตไว้ก่อนจักหน่อยหนึ่ง ทีนี้เราก็จะเอาน้ำล้างครกลงแล้วเด้อค่ะ นี่น้ำล้างครกของเฮา สิเอาลงไป หม้อเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดือดปุดๆ เลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เฮาสิต้องปรุงแล้วค่ะ โอ้ย สีสัน ลงไปก่อน ปลาแดก น้ำปลา ผงชูรส กะสิคนเนาะค่ะ ซิมรสจ้ะ มันจางปลาแดก เฮาก็สิเติมปลาแดกนี่ลงไปอีกเด้อค่ะ สีสันน่ากินขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมีการเอาผักลงเด้อค่ะ ทำอยู่ทำกินแบบบ้านๆ สุดท้ายแล้วเฮาก็สิลงด้วยข้าวคั่วเด้อค่ะ อันนี้ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วตำใหม่ๆ จากข้าวเหนียวมาจากบ้านใหม่ๆ เลยค่ะ หอม เดี๋ยวข้าวคั่วมันแตกโต มันก็สิผุเด้อค่ะ ผุมันก็สิเป็นน้ำเหนียวๆ แหน่จักหน่อย ตอนนี้รอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ เห็นไข่บ่ค่ะ มันคือไข่ รังไข่เด้อค่ะ ขอบอกว่าแซ่บอีหลีค่ะ อันนี้ก็พอแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวผักเฮามันสิบ่งาม เอาพอดีผักสุกค่ะ กำลังงามเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิตักไปกินแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาตีจมูก เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ โอเคค่ะ และแล้วยายแหลมก็สิจบคลิปลงแค่นี้เด้อค่ะ ก็สิทำการกินกันแล้วค่ะทุกคน นี่คืออ่อมรังไข่เด้อค่ะ